สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับทีมงานเสี่ยเษมรถขุด วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 26 เมษายน 2564 พบกันอีกเช่นเคยกับหน้างานของเรานะครับ อยู่พิกัดก็อยู่ที่บ้านสว่างอารมณ์ ตำบลพรหมสวรรค์ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ ร้อนเสียจริงๆ ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านเขาก็เรียกว่ากะเดา กะเดามากนะครับ พื้นบ้านทางสุรินทร์นะครับ ผมเป็นคนสุรินทร์ เป็นคนขะแมร์นะครับ พูดไทยก็อาจจะตกสำเนียงนะครับ อาจจะไม่ตกพยัญชนะ แต่จะตกสำเนียง <laughs> พอฟังได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม้เอกไม้โทก็เก็บใส่เอาเองนะครับ ถ้ามันตกหล่นยังไงก็เก็บเติมเอาเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าถือสากันนะครับ ก็จะเอาผลงานการขุดมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทำการตกแต่งบ่อเก่านะครับ เดิมเป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมด้านนี้นะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ไม่ค่อยจะเก่งนะครับ พองูงูปลาปลานะครับ เขาเรียกว่าอะไร ผมก็เองก็ได้ยินแต่เขาพูดมาว่าอะไร โนริเวต อะไรสระนะครับ เดิมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็จะตกแต่งใหม่นะครับ เป็นโลเคชั่นนะครับ ถ้าผมพูดแบบภาษาพื้นบ้านนะครับ ก็แต่งเป็นโลเคชั่นใหม่ ให้ เขาเรียกอะไร ให้มีสไตล์กว่าเดิมนะครับ จากบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทำการขุดต่อเชื่อมกันนะครับ จากด้านโน้นนะครับ เป็นบ่อหลักนะครับ ก็จะตรงนี้นะครับ ก็จะทำที่ทำสะพานนะครับ บ่อด้านนี้ก็อาจจะไม่ต้องลึกมากนะครับ เพราะว่าจะให้ ไว้ปลูกบัวนะครับ เป็นบัวสีนะครับ บัวบ้านเรานะครับ หรือว่าอาจจะมีผสม อย่างทุกวันจะมีสีขาว สี แดง สีม่วงนะครับ ก็จะให้ปลูกนะครับ แล้วก็ มองมาจากด้านเกาะด้านนู้นก็จะมองเห็นตรงนี้นะครับ คือเท่ากับจุด ศูนย์รวม ในตรงนี้นะครับ ก็จะตกแต่งนิดหน่อย ก็จะ เดิมก็มีบัวอยู่แล้วนะครับ อาจจะเอาเก็บเศษไม้เศษอะไรออกนะครับ ก็ให้ เป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตกแต่งขอบ ให้สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า น้ำไม่แห้งนะครับ เมื่อวานก็สูบ ออกจนหมดแล้วนะครับ พอตอนเช้ามาก็เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่า น้ำออกดีนะครับ ก็ จะทำการเจาะสักมุมใดมุมหนึ่งไว้ให้น้ำออกนะครับ เสียดายนะครับ บัวที่มีอยู่แล้วนะครับ พอดีถ้าเอาปลาเอาอะไรมาลงก็จะเป็น ที่ให้อาหารปลาด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ขุดให้ลึกมากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ไว้ให้ปลานะครับ ไว้ ให้ อาหารปลาให้ท่านผู้ชมที่มา <coughs> เยี่ยมชมนะครับ ได้ดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น จุด ทางเข้านะครับ จุดทางเข้ามาจาก ถนนลาดยางนะครับ เข้ามาในเกาะนะครับ ทางเข้าของเราก็จะ เว้นไว้ ทางเข้าประมาณ 10 เมตรนะครับ 10 เมตร เข้ามาในเกาะนะครับ ก็ข้างๆก็จะมีน้ำนะครับ นี่นะครับ มาดู สำหรับวันนี้นะครับ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับ ก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ เดี๋ยว รอดูตอนเสร็จนะครับว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับ แล้วก็ จะ เป็นยังไงรูปร่างนะครับ เดี๋ยว บางทีก็อาจจะ หาโดรนมาถ่ายนะครับ ให้ได้ชมมุมสูงนะครับ เพราะว่า ตอนแรกก็ว่าจะ ซื้อนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ มันก็ ยากหน่อยนะครับ เรื่องงบประมาณเรื่องอะไร <laughs> ก็ อดทนมานานแล้วนะครับ ว่าจะซื้อไม่ได้ซื้อสักทีพอดี วันนั้นก็มีเหตุการณ์ซึ่ง ท่านคุณพ่อเราก็ได้เสียเลย ก็ต้องรอไปอีกระยะหนึ่งอีกนะครับ <laughs> ก็ อดชมมุมสูงไปก่อนนะครับให้ชมแบบ ภาค พื้นดินไปก่อน นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะ มา ดูตอนหลังนะครับถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ความสวยงามอลังการนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับจัดเต็ม ขุดใหญ่อลังการนะครับ เพราะว่าพื้นที่ เกาะนั้นค่อนข้างจะกว้างแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต่ำ เราก็ต้องเอาดินขึ้นสูงพอสมควรนะครับเรา ก็เลยต้องขุดให้กว้างให้ใหญ่เพื่อที่จะเอาดินนั้น มาถมทำเป็นเกาะนั่นเองนะครับ ถ้าขุดเล็กๆก็อาจจะไม่ได้ดินนะครับ ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ถ้าเป็นที่สูงเราก็ไม่ต้องถม ขึ้นสูงนะครับ แล้วก็บ่อก็อาจจะไม่ต้องใหญ่ก็อาจจะได้ดินพอแต่สำหรับที่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นพื้นที่ที่ลุ่ม นะครับเราก็ จำเป็นต้องถมให้สูงเพื่อที่จะ ให้ พ้นน้ำนะครับเวลา หน้าฝนนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับท่านที่ ติดตามชมผลงานนะครับ ดูว่าตกแต่งไปแล้วบ่อตรงนี้จะเป็นยังไงบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับก็เริ่มลอก เบิร์มแรกนะครับทำเป็นรูปร่างเดี๋ยว โอ้ นี่ มาชมด้านนี้ เริ่มจะ มีรูปร่างแต่งใหม่ให้ คล้าย ธรรมชาตินะครับคือการเสริมแต่ง ให้มันดู เป็นศิลปะนะครับเป็นศิลปะ จาก ถ้าเรา บ่อสี่เหลี่ยมนะครับเราก็เคยเห็นตั้งแต่เกิดมานะครับ ก็ทำอะไรที่แปลกๆนะครับ ให้มันดูแบบ เหมือนธรรมชาตินะครับจะได้ไม่เบื่อง่ายนะครับ วันนี้แดดก็ร้อนมากนะครับ ไม่ทราบว่าฝนจะตกลงมาหรือเปล่านะครับ ก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับ วันนี้ร้อนมากเลย เดี๋ยวต้องได้สูบน้ำอีกนะครับ สูบวันก่อนก็จับปลาได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นคดโค้งรูปเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ขยายให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มการ <laughs> ให้เป็นคดโค้งนะครับ ซึ่งให้ดูแล้วได้บรรยากาศนะครับ ในการที่จะเข้ามาพักผ่อนนะครับ ดูแล้วไม่เบื่อนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ท่านใดที่กำลังจะขุดบ่อเก่านะครับ ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ